มาดูคำทำนายนะคะของหมอดูดังนอสตราดามุสค่ะที่เขาเคยทำนายเอาไว้นะคะว่าปี สองพันยี่สิบสาม จะเป็นปีแห่งสงครามใหญ่ เศรษฐกิจจะย่อยยับสภาพอากาศสุดโกลาหลค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไปตามความเชื่อนะคะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยนอสตราดามุสก็ถือว่าเป็นเป็นหมอดูที่มีชื่อเสียงนะคะตั้งแต่ยุคศตวรรษที่ สิบหก ทำนายเอาไว้ในหนังสือ Les Prophecies นะคะที่พิมพ์ครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งห้าห้าห้า ก็พบว่าคำทำนายในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยค่ะระบุเอาไว้สั้นๆนะคะบอกว่าสงครามใหญ่ เจ็ด เดือน ผู้คนจะล้มตายด้วยมือปีศาจค่ะซึ่งก็ตรงกับช่วงที่โลกของเราในตอนนี้ก็กำลังคุกรุ่นไปด้วยสงครามในยูเครนที่เกิดจากการเผชิญหน้าระหว่างรัสเซียและตะวันตกมากขึ้นนะคะรวมไปถึงความตึงเครียดระหว่างจีนและไต้หวันและอินเดียกับปากีสถานค่ะซึ่งความขัดแย้งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นมหาอำนาจนิวเคลียร์ทั้งสิ้นนะคะ